มันเป็นเหมือน เอ่อความเก่งที่เราเราคิดไปเองอยู่วันหนึ่งเขาก็มาพูดกับเราเลยครับว่าเดี๋ยวแมตช์แมตช์ต่อไปเนี่ยจะให้เราลงเล่นในในเกมลีกนะ ผมอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราเล่นได้เรามีศักยภาพพอจะเล่นอะไรครับแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ทำประวัติศาสตร์ในฟุตซอลลีกลีกใหญ่ของสเปนครับ ผมไปเรียนไปเรียนโรงเรียนโรงเรียนแขกครับที่เป็นศาสนาอิสลามครับเด็กๆทุกคนต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ไปเตะไปเตะเล่นเขาเรียกว่าหลังหลังกูโบครับก็เอารองเท้าไปเตะเล่นกันครับมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาก็จะจัดโปรแกรมเลยครับว่าจะมาเล่นก่อนละหมาดนะพวกผมอะตอนนั้นเป็นเด็กครับก็คือจะมาเล่นกันจนชอบขึ้นมาก็เตะเล่นมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งครับทางชุมชนเขาได้เหมือนจัดการแข่งขันเพื่อคัดหาตัวแทนเขตไปแข่งระดับระดับกรุงเทพครับก็พวกผมก็ได้ไปเล่นกันในนามชุมชน เพชรบุรีซอยเจ็ดอะไรครับแล้วก็ไปแข่งกันที่ใต้ทางด่วนครับรายการแรกครับเราเราได้แชมป์เลยครับเราก็เลยเหมือนแบบคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ชอบของเราครับแล้วก็มีโค้ชโค้ชจากทางโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับได้เห็นพวกผมสี่คนมาถามว่าแบบสนใจจะไปเรียนโรงเรียนนี้ไหมอะไรเงี้ยครับไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยครับ ตอบว่าไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราคัดติดครับมันจะได้ทุนทุนเรียนฟรีครับแล้วก็พวกผมตอนนั้นก็อยากที่จะ อยากเข้าโรงเรียนที่แบบมีโควต้านักกีฬาอะไรอยู่แล้วครับ ผมย้ายมาไร่นิดบางเขตแรกๆครับก็คือ ต้องตื่นวิ่งทุกเช้าตีห้าห้าสิบเงี้ยต้องมารวมที่สนามแล้วครับแล้วก็มาวิ่งทุกเช้าวิ่งเช้าเสร็จก็ต้องรีบไปอาบน้ำแล้วก็ไปเข้าเรียนต่ออะไรครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมันมันหนักมากๆครับเพราะว่าผมตอนอยู่วัดเบญครับก็คือแบบชิวๆครับไปโรงเรียนแล้วก็รอซ้อมบอลตอนตอนเลิกเรียนอย่างเดียวอันนี้ต้องซ้อมเช้าด้วยแล้วไปเรียนด้วยมาซ้อมเย็นด้วยแล้วก็เข้านอนให้เป็นเวลาแล้วมันมันคือมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่คือช่วงเวลาแรกๆมันผมคิดว่ามันหนักมากๆครับ ก็มันเป็นเหมือนจังหวะชีวิตช่วงนั้นเขา ถ่ายเลือดใหม่ครับแล้วก็เอาผู้เล่นที่มีแวว สามสิบคนครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับได้ได้ถูกเรียกเข้าไปคัดกันเพื่อเอาสิบสี่คนไปเล่นรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับแล้วก็ได้มีโอกาสติดหนึ่งในในสิบสี่ครับก็ผมก็แบบดีใจมากๆครับแล้วก็ผมก็โทรไปหาอาจารย์โทรไปหาทุกๆคนที่ผมรักแล้วก็ทุกๆคนที่ผมอยากจะโทรบอกครับผมก็โทรไปทุกคนครับว่าผมติดทีมชาติแล้วนะมีชื่อเข้าไปสามสิบคนผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้คือ happy แล้วก็รู้สึกแบบ พูดไม่ถูกครับวันนั้นที่ผมได้มีชื่อติดทีมชาติ ก็คือได้ติดมาเป็นรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับเตะที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็เหมือนเป็นรายการสร้างสร้างชื่อให้กับผมด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสลงเล่นได้มีโอกาสทำประตูมันเป็นรายการต่อเนื่องมากๆครับ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบ แล้วก็เป็น ซีเกม หรืออะไรต่อต่อเนื่องยาวมาทำให้ผมได้แบบพัฒนาต่อยอดไปในระดับพอเรากลับไปเล่นสโมสรเนี่ยมันก็เหมือนแบบมีความมั่นใจแล้วก็มีความพัฒนามาจากในเกมนานาชาติอะไรเงี้ยครับ ก็แมตช์ที่ประทับใจระดับทีมชาติครับก็เป็นแมตช์แรกในการแข่งขันระดับชาติในที่ผมบอกไปครับเตะที่ไทยครับแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนฝันของเราครับ ซึ่งได้ร้องเพลงชาติต่อหน้าแฟนๆฟุตซอลชาวไทยแล้วก็ตอนนั้นถ่ายทอดสดช่องไทยรัฐอย่างเงี้ยครับก็มันก็ถ่ายทอดสดทั่วประเทศครับเราก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเหมือนผมก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้ครับมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบ อะไรที่แบบบอกไม่ถูกแล้วก็แบบ special มากๆครับ ก็มีมีนะครับมีแบบว่ากล้าๆกลัวๆมากกว่ามันเป็นเหมือนเอ่อความเกร็งที่เราเราคิดไปเองแล้วเราเราแบบว่าเหมือนเราแบกรับความกดดันในระดับชาติจริงๆมันก็คือเราลงไปเล่นในระดับนั้นแล้วเราต้อง ต้องลืมมันไปแล้วเราก็ต้องทำทำยังไงก็ได้เพื่อให้ทีมชนะรุ่นพี่ในทีมแล้วก็โค้ชแล้วก็เหมือนพี่สตาฟทุกคนครับเขาก็เขาก็จะบอกเลยครับว่าแบบ เราเป็นความหวังของชาตินะเราอย่าทำให้เอ่อแฟนๆบอลฟุตซอลชาวไทยผิดหวังนะเราต้องเล่นให้เต็มที่เขาก็ได้พูดทำให้เราแบบบางทีมันก็เออเป็นการคลายความกดดันออกมาได้ครับ ก็ตั้งแต่ผมหมดสัญญากับทีม Bangkok บี ดี เอส ใช่ไหมครับผมก็สโมสรชลบุรีก็ได้ติดต่อผมเข้ามาแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าสโมสรนี้เป็นสโมสรที่ ที่แบบมีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานเคยได้แชมป์ฟุตซอลลีกอย่างแบบหลายสมัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญได้เล่นถ้วยอินเตอร์คอนฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลกครับผมก็แบบใฝ่ฝันว่าอยากจะเล่นครับ แต่ก็เกิดสถานการณ์โควิดก่อนทำให้แบบรายการนี้ยกเลิกไปครับ แล้วก็ทีมชลบุรีนะครับก็เป็นทีมที่มีรุ่นพี่ในทีมชาติอยู่เยอะ ปรับตัวพอสมควรครับแต่ก็คือคือคือเราเล่นกับคนรู้จักหรือเล่นกับรุ่นพี่ที่เราเคยเล่นด้วยอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบเราปรับตัวง่ายขึ้นไปอีกเท่านึงอะไรเงี้ยครับก็คือทุกๆคนมีทัศนคติที่ดี ไปในแนวทางเดียวกันกับโค้ชอะไรเงี้ยครับบรรยากาศในทีมมันก็ดีทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย ลีกสเปนช่วงนั้นก็เป็นเหมือนเป็นการไปซ้อมแล้วถ้าเกิดซ้อมดีจะได้ลงเล่นครับพี่ป๋อมปูปิดเขาได้มีแบบ connection กับทีมซานติอาโกโรเบลอะไรครับเขาก็ได้ส่งผมไปฝึกเพื่อกลับมาพัฒนาต่อยอดในนามทีมชาตินะครับผมก็ไปไปฝึกสองอาทิตย์ครับแล้วผมก็เหมือนแบบ ซ้อมดีครับยิงประตูได้แล้วก็ perform ได้ดีอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีความเชื่อมั่นเราอีกวันหนึ่งเขาก็มาพูดกับเราเลยครับว่าเดี๋ยวแมตช์แมตช์ต่อไปเนี่ยจะให้เราลงเล่นในในเกมลีกนะ ผมอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งผมไปแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าที่สเปนผม มันเจออะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับการเล่นฟุตซอลของเขาการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งผมก็พัฒนามาจากการที่ไปอยู่สเปนครับได้เปิดโลกได้ ได้เจออะไรใหม่ๆครับทำให้แบบความคิดเราเปลี่ยนก็แตกต่างในเรื่องเอ่อ speed บอลแล้วก็ระบบการเล่นสรีระอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาจะเน้นไปทาง speed ฟุตบอลที่เร็วแล้วก็รายละเอียด detail อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะเยอะกว่าพวกยุโรปเขาก็จะแบบมีร่างกายที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงแล้วก็มีความเร็วครับก็ที่ผมไปมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับต้องปรับตัวเยอะครับทั้งเรื่องอาหารการกินสภาพอากาศแล้วก็การเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรที่แบบไม่ค่อยยอมรับเราเท่าไหร่ในตอนแรกแล้วตอนนั้นผมก็เด็กด้วยครับสิบเก้าปียี่สิบปีครับมันเจอพวกยุโรปพวก big name อะไรมันก็ เห็นเราเป็นเด็กเราเขาก็แบบใส่เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบทำให้เราโตขึ้นแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเขาก็จะไม่เหมือนแบบไม่ส่งบอลให้เราหรอกครับมันก็เป็นทุกที่อะผมคิดว่าพวกยุโรปมองมองมองคนเอเชียของเราอย่างเงี้ยครับก็เขาก็จะแบบเราต้องพยายามแสดงให้เขาเห็นนะครับว่าเราทำได้นะเราไม่ได้แบบ ไม่ใช่แบบว่าแบบที่เขาคิดนะอะไรครับผมไม่นอยครับผมแบบว่ามันไม่ส่งบอลให้อะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่ส่งมาเราต้องทำให้ได้ต้องทำให้เขายอมรับให้ได้ผมก็มองมองตรงนี้ครับเป็นเอาเป็นแบบเป็น แรงผลักดันให้เราพอเราทำได้แล้วเขาก็จะแบบว่าเออเข้ามาแบบ ไอ้นี่เราเอง การซ้อมแบบพวกเอ่อ prevention หรือการซ้อมความสามารถเฉพาะตัวการซ้อมร่างกายอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้จักก็ไปแบบไปเห็นที่นู่นนะครับผมก็ทำผิดทำถูกเงี้ยบางทีเขาก็แบบเหมือนก็มีขำเราบ้างก็มีช่วยเราบ้างอะไรเงี้ยแต่คือเขาก็รู้ว่าเราไม่เคยเขาก็แบบพยายามมาเข้ามาสอนเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมแบบได้ความคิดตรงนั้นเอามาปรับใช้ในไทยอะไรเงี้ยครับก็เรื่องระบบเทคนิคเนี่ยนะครับก็เอามาเอามาปรับใช้ครับเพราะว่าเราไปเจอมันจะมีหลายสัญชาติครับจะมีบราซิลอาร์เจนตินาอะไรเงี้ยครับก็เราก็พยายามซึมซับตรงนั้นครับได้แบบอยู่กับคนที่เก่งๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาปรับใช้ในไทยครับแล้วก็เรื่องนอกสนามครับมันก็ เหมือนเป็นการใช้ชีวิตสู้ชีวิตแล้วก็ได้แบบมีความอดทนทางด้านจิตใจแล้วก็เหมือนแบบให้เขายอมรับเราอะไรเงี้ยครับก็เหมือนเป็นความมุ่งมั่น ที่เราจะต้องคูณทวีเข้าไปเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราเล่นได้เรามีศักยภาพพอที่จะเล่นอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ที่สเปนเขาเขาก็จะเล่นระบบ สี่ศูนย์ อะไรครับซึ่งตอนนั้นผมอยู่เอ่อแบงคอก บี เอส ผมก็จะเล่นระบบ สามหนึ่ง เลยครับผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจระบบ สี่ศูนย์ หรอกครับผมไปเล่นตรงนั้นผมก็จะได้แบบซึมซับมาแล้วก็มาแบบเป็นแนวทางแนวทางใหม่ๆให้เราเลือกเลือกใช้ในสนามมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบ trick เล็กๆที่เราแบบเอามาเลือกใช้ในสนามมากขึ้นครับก็ผมก็เล่นแมตช์แมตช์เป็นทางการแค่สามแมตช์นะครับคือเป็นทางการก็คือแมตช์ลีกแล้วก็จะมีบอลแขวนสองแมตช์ครับแมตช์ลีกครับผมก็ประทับใจมากที่สุดครับเพราะว่าผม ลงเล่นเป็นแมตช์แรกแล้วก็ทำประตูได้แล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ทำประวัติศาสตร์ในฟุตซอลฟุตซอลลีกลีกใหญ่ของสเปนเนี่ยครับผมก็แบบ อย่างน้อยมันก็เราก็ยิงประตูได้แล้วมันก็ทำให้เราแบบยิ่งยิ่งแบบอยากที่จะลงไปเล่นอยากที่จะแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นแมตช์ที่แบบภูมิใจมากๆครับแมตช์นั้น ก็ถ้าเกิดผมมีโอกาสครับผมก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองในระดับลีกที่แบบใหญ่กว่าลีกไทยลีกยุโรปหรือลีกระดับเอเชียอะไรเงี้ยผมก็อยากจะไปพิสูจน์ตัวเองว่า เหมือนเป็นฝันของผมครับว่าผมอยากจะไปลุยตรงนั้นอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดผมมีโอกาสผมก็จะจะไปลองไปลุยดูครับ แล้วก็ในระดับทีมชาตินะผมก็อยากจะช่วยทีมชาติไปนานๆที่สุดจนกว่าเขาจะไม่เรียกตัวผมอะไรเงี้ยครับก็ผมก็อยากจะเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติต่อไปแล้วก็อยากจะพาทีมชาติคว้าแชมป์ในระดับเอเชียสักครั้งหนึ่งเลยครับ จริงๆลีกยุโรปมันก็มีลีกสเปนลีกโปรตุเกสอะไรเงี้ยที่แบบว่าผมผมศึกษาคอยดูเกมตลอดครับแล้วก็มันก็เป็นลีกที่แบบน่าสนใจดีเพราะว่า ผู้เล่น big name ครับก็จะมารวมอยู่ลีกนั้นนั้นเยอะครับแล้วก็เป็นลีกที่แบบมาตรฐานดีที่สุด อันดับต้นๆของโลกครับถ้าเกิดมีข้อเสนอมาผมก็อยากไปลองครับว่าได้หรือไม่ได้ครับถ้าเกิดเขาต้องการผมเงี้ยเขาก็ต้องมั่นใจในตัวผมครับแต่ผมมั่นใจว่าเล่นในลีกนั้นได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องไปลองดูครับผมคิดว่าไม่มีอะไรเสียหายครับแค่เราไปลองแล้วเรากล้าออกจาก comfort zone ของเราเนี่ยเราก็ เราก็คือกำไรแล้วครับ
เอาไปยิงเลยเป็ดยิง